สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขลาวพัฒนา ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อลาวพัฒนาปู่สังขะกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาแล้วเด้อค่ะเด้อ ปู่สังขะ วางต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ ปู่สังขะท่านผู้ชม งวดแรกของเดือนกุมภาพันธ์ งวดแรกแหกหมานเนาะท่านผู้ชม งวดแรกแหกหมานสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม ของปู่สังขะ เลขวินสามตัวแตก เลขวินของปู่เริ่มเข้ามาแล้วเด้ท่านผู้ชม เลขวินของปู่ ก็อย่าลืมเบิ่งเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ งวดวันที่ 31 นั่นก็วินแตกเด้ท่านผู้ชมนี่ วินแตกไปที่ 42 เริ่มเข้ามาแล้วเด้อค่ะเด้อ เลขวินปู่สังขะท่านผู้ชม ล่าสุด สามตัวแตก เลขติดเข้าไปที่เด่น 7 เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นปู่บ่มาเนาะค่ะเนาะ จับคู่บ่ผ่านท่านผู้ชม เลขปู่สังขะ ตั้งแต่วางมา 14 งวดเด้อท่านผู้ชม ตั้งแต่วางมา 14 งวด จับคู่บ่เข้าจักงวด แต่ว่าเลขติด ปรับสูตรใหม่ก็คืองวดเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ปรับสูตรใหม่ ปู่ปรับสูตรใหม่ เลขติดเดือนมกราคม 13 งวด หลุด 3 งวด บัดที่นี่เดือนกุมภาพันธ์ ปู่ปรับสูตรใหม่ จากเป็นเลขเด่น เอามาเป็นเลขติดแทน เอาขึ้นมาเต็มชุดก็คือสามตัวเลยท่านผู้ชม สามตัว ถ้าวางเต็มชุดเดือนมกราคม สิบ่ทันหลุดจักงวดเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยว่า กะซั้นหนูน้อยขอสามตัวเด้อปู่ บัดที่นี่เมื่อวานแม่ FC เพิ่นว่าเอาสองตัวดีแล้ว สามตัวมันหลายโพด บัดที่นี่หนูน้อยก็เลยว่า เอาสามตัวคือเก่า แต่ว่าให้ปู่เน้นเจาะให้ เด่นสองตัว บัดที่นี่ก็ให้พ่อแม่ FC เลือกเอาเด้อค่ะเด้อ ก็แนมเบิ่งตัวเด่นของปู่ที่ปู่เจาะให้เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชม บัดที่นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยก็ขอโทษ ขออภัยเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ ก่อนหน้านี้หนูน้อยสรุปคลิปลาวพัฒนาของปู่สังขะกับพ่อสระแก้วแม่นบ่ท่านผู้ชม แม่ FC เพิ่นว่า เอาของพ่อสระแก้วกับของปู่สังขะ จับใส่กันหนูน้อยว่าได้แม่นบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยก็ลืมเบิ่ง หนูน้อยเห็นของพ่อสระแก้วเข้า ของปู่เข้า หนูน้อยก็บ่ได้มาเบิ่งว่ามันชนกัน บัดทีนี้ของพ่อสระแก้วกับของปู่สังขะสองท่านนี้ ของเพิ่นชนกันไปที่ 7 เนาะค่ะเนาะ มันจับบ่ได้ มันบ่มี 79 เด้ท่านผู้ชม งวดก่อนนั้นจับกันได้ แต่ว่างวดนี้จับบ่ได้เด้ท่านผู้ชม เห็นบ่ หนูน้อยก็ขอโทษขออภัยสรุปคลิปผิดท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้หนูน้อยสรุปคลิปรวมทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ว่ามีสำนักใดเข้าแน่ หนูน้อยเว้าผิดเด้อท่านผู้ชม ของพ่อสระแก้วเข้า 7 ของปู่สังขะเข้า 7 แต่ว่าของปู่สังขะ ของปู่วินกันสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ วินกันสามตัวแตกท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนำหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็แอดไลน์ ID เด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์ ID NOO1599 นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชม เข้ารับแนวทางในกลุ่มได้ฟรีนะคะ สำหรับในกลุ่มจะมีหลายแนวทางเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้หนูน้อยพามาตามต่อลาวพัฒนาปู่สังขะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูน้อย มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ปู่สังขะ ลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 5 นะคะเนาะ วันพุธที่ 5 นะคะ 5/2/68 นะคะ เลขวิน เลขวินนะคะ งวดนี้มี 91 802 เลขวินปู่งวดนี้มีห้าโตเด้อท่านผู้ชม ต่อมาเลขติด เลขติดบ่ทันหลุดเด้อท่านผู้ชม เลขติดเดินดีนะคะ เลขติดงวดนี้ได้เด่น 8 9 0 เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยให้ปู่เน้นเจาะให้อยู่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้สองโตเนาะค่ะเนาะ มีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม หรือว่ากอดคอกันมานะคะ เลขปู่กอดคอกันมาได้เด้อท่านผู้ชม ส่วนมากเลขปู่ถ้ามาสิเป็นล่างเด้ท่านผู้ชม งวดมื้อหนึ่งหันติดบนเนาะท่านผู้ชม งวดเบิ่งหันติดบน เด่นวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชม ตัวนี้ก็คือเด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูด ปู่ฟันตัวเดียว คือเก่า เด่นวิ่งรูด 0 นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะเห็นแล้วนะคะเนาะว่าเลขเด่นปู่ตัวใด ก็จะเป็น 0 นะคะ จับคู่ สำหรับจับคู่ของปู่ยังบ่ทันได้ผ่านเด้อท่านผู้ชม ปรับสูตรแล้วก็ยังจับไม่เข้านะคะ บัดที่นี้ปู่มีชุดเต็มนำเด้ท่านผู้ชม ชุดเต็มของปู่สังขะ 12 คู่ ไม่พลาด มีท่านใดอยากได้อยู่บ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยเก็บสถิติ หนูน้อยเริ่มเก็บสถิติเมื่อวานท่านผู้ชม ชุดเต็มของปู่ 12 คู่ 12 หางบนล่างไปกลับ เข้าไปที่ 97 งวดมื้อนี้ แต่ว่าหนูน้อยบ่ทันได้วางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยขอเบิ่งสถิติไปเดือนหนึ่ง ปู่บอกหนูน้อยเบิ่งสถิติจักเดือนหนึ่งก่อนจั่งวาง หนูน้อยบ่ทันวางท่านผู้ชม ย้านพ่อแม่พี่น้องว่ามันหลายเกินไป 12 คู่ 12 หางบนล่างไปกลับบ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดอยากได้ เดี๋ยวหนูน้อยก็จะลองวางให้เนาะค่ะเนาะ ลองวางให้เบิ่งท่านผู้ชม ชุดเต็มมื้อนี้มีอยู่เก้าหาง บ่ทันวางเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยขอเบิ่งไปก่อน ปู่บอกว่าเบิ่งไปก่อน ให้เอาชุดนี้วางทางช่องไปก่อน หนูน้อยก็เบิ่งสถิติไปก่อนท่านผู้ชม ปู่ว่าชุดเต็มบ่หลุดจักเทื่อ ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม แม่นคือความปู่ว่าอยู่เด้ท่านผู้ชม เลขติดปู่นี่สามโต หนูน้อยถ้าเอาสามโตนี่บ่หลุดจักเทื่อ ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ปีที่แล้วจับคู่เข้าดีขนาด ตกมาปีนี้เข้าแต่เลขติด เลขเด่น จับคู่บ่เข้า หนูน้อยจักเป็นจั่งใด ปู่ก็ว่าอยู่เด้ท่านผู้ชม มาที่นี่มาเบิ่งจับคู่กันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขจับคู่ปู่ก็อย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชม คาเทื่อมันมา ปู่ปรับสูตรใหม่เมื่อวานนี้ก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ อย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชม จับคู่นะคะ มี 02 09 04 19 08 และ 10 ปู่เน้นเจาะรูดไปที่ 0 เด้อท่านผู้ชม แนวทางปู่เน้นเจาะไปที่ 0 ปู่บอกว่าจังซี่เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ฟังแอดมินหนูน้อยเว้าให้จบคลิปเด้อท่านผู้ชมจังสิเข้าใจ เลขติดมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวนะคะ วิ่งรูด 0 เด้อท่านผู้ชม วิ่งรูด 0 เน้นเจาะ 0 กับ 9 ถ้า 9 กับ 0 บ่มา 8 จะมาทันทีเด้อท่านผู้ชม ถ้า 9 กับ 0 ไม่มา 8 จะมาทันที บัดที่นี่ปู่ว่า 0 มาแน่นอน รูดเลย 0 มาแน่นอน รูดเลยเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 02 04 08 09 19 10 แล้วก็เลขวินปู่ มีแค่ห้าโตท่านผู้ชม งวดนี้มีแค่ห้าโต เลขวิน 91802 ปู่ก็จับให้เบิดแล้วเด้ท่านผู้ชม ในนี้เนาะค่ะเนาะ 02 04 08 09 19 10 บ่มี 4 นะท่านผู้ชม บัดที่นี่ถ้า 9 กับ 0 บ่มาสิเป็น 8 ทันทีเด้อท่านผู้ชม เอาไปจับกับอันไหน หนูน้อยก็ยังมักเลขติดของปู่อยู่เด้ท่านผู้ชม เลขติด 890 วิ่ง 0 รูด 0 เด้อท่านผู้ชม ปู่เน้น วิ่ง 0 รูด 0 0 มาแน่นอน ปู่มั่นใจเด้อท่านผู้ชม มั่นใจเด่นรูด 0 นะคะ บนล่างไปกลับด้วยเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะ หนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่สังขะเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันกับพ่อสระแก้วท่านผู้ชม ท่านใดมาก่อนหนูน้อยลงให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ปู่สังขะเพิ่นมาก่อนหมู่ท่านผู้ชม บัดที่นี่คลิปต่อไปก็เจอกันกับพ่อสระแก้วนะคะเนาะ พ่อสระแก้วก็ส่งแนวทางให้หนูน้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะท่านผู้ชม หลังเลขออกพ่อสระแก้วก็ส่งมาเลย เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนสนับสนุนสินค้าทาง ใต้คลิปที่หนูน้อยปักลิงก์ไว้แน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่สนใจสินค้าตัวใดก็เข้าไปเลือกคลิกเบิ่งท่านผู้ชม อันที่หนูน้อยเอามาปักเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักก็ฝากอุดหนุนสนับสนุนนำแน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะ ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันสบู่ โทรสั่งกับแอดมินหนูน้อยได้โดยตรงเด้อค่ะเด้อ โทรสั่งคือเก่าท่านผู้ชม จะไม่มีในลิงก์นะคะ กาแฟยาสีฟันสบู่ โทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0818623581 นะคะ หรือแอดไลน์ ID NOO1599 นะคะ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ